สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยมาย่างปลาดุกกินเองโดยใช้เตาถ่านค่ะทำง่ายๆเนื้อปลาไม่คาวและย่างไม่ติดตะแกรงค่ะ ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดเพื่อเอาไปลวกตัวปลาให้เมือกปลาออกค่ะ ตำกระเทียมรากผักชีตะไคร้พริกไทยดำและขมิ้นค่ะ แล้วใส่ผงปรุงรสลงไปตำด้วยค่ะ แล้วเอามาคลุกเคล้ากับตัวปลาค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ หมักไว้อย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนเอาไปย่างเอาเศษเครื่องหมักออกก่อนค่ะ ก่อนย่างก็น้ำมันพืชทาตะแกรงเพื่อไม่ให้เนื้อปลาติดตะแกรงย่างค่ะ ย่างใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ ย่างเสร็จแล้วปลาดุกย่างเรื่องน่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชมจากป้าอ๋อยเขาเสด็จค่ะ